สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุขคนบ่สมองสุบอนเนาะที่เข้ามาติดตามมาชมช่องรจนาสาวลาวเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ให้เขามาทางบ้านน้องแตกเลยพี่น้อง อันอยู่หน้าก็ วันนี้บ่มีเวียกหยังเนาะก็เลยเข้ามา ทางหานเจเกาเหลาพี่น้องเลย มาพอดีเห็นเพิ่น เฮ็ดเครื่องขายเพิ่นเนาะเฮาสิมา เฮ็ดซอยเพิ่นเนาะพี่น้องวันนี้เพิ่นมีเมนูหยังมาเฮ็ดขายเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ฮอดร้านเจ้เกาเหลาแล้วพี่น้อง อาสิไปเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังขายเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย ภาพก็สิบ่นิ่งแหน่เพอย่างจิกจักอยู่ <laughs> ย่างบ่อ่อน <laughs>
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้เจ้เกาเหลาเฮ็ดหยังขายนี่เนาะพี่น้อง
จามเอ็น
อ้าโธ่เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง
แต่กาจะได้กินอยู่ดอกสลจนามีไงใจดีเพิ่นเมา
ป้าโธ่ขอบพระคุณเด้อพี่น้อง
สี่ร้อยบาท ให้ทีมงานคุดของน้ำซอจอย
โอ้ยข่อยสิก็สิไปเป็นทีมงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบพระคุณเลยหลายๆเนาะ
แม่นก็ได้กินน้ำกัน
สิได้กินนำกันอยู่บ่จักมื้อนี้
ก็ได้กินน้ำกันตำมะหุงเนาะ เขาจะเอามะหุงไปตำสู่ทีมงานคุณของน้ำกินนั่นนะแล้วก็จามเอ็นเอื้อย
ป้าโธ่พี่น้อง
ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อที่เมาจามเอ็นของเฮามื้อนี้พี่น้อง
ว่าเป็นตาแซ่บ ว่าเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
เกิดมาก็บ่เคยมีไผมาเมาหลายปานนี้พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ตั้งแต่เปิดห้านมาใช่ละ
เจ๊ก็เล่าว่า
หาปี
จามเอ็นบ่เน่าดอกบัด <laughs>
ตะกี้เอ็นสิเฮ็ดหยังก็ยอมเฮ็ดพี่น้อง
เฮ็ดทีละหน่อยเนาะ
เออเฮ็ดทีละหน่อยบัดนี้น่ะก็เออ มีเอื้อยใจดีเพิ่นแบบว่าคอยช่วยเหลือเนาะจังได๋ก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆ
ดีใจแทนเจเกาเหลาเลยพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆเนาะ เบิ่งๆเอาสิ สิมา
ให้เด็กน้อย ให้ หลานสาวพากันเสียบซอย
เสียบซอยแล้วเฮาว่าสิมันเสียบซอยเพิ่นอยู่พี่น้องเฮ้ยมาเอาขาตั้งกล้องมาเองเลยก็เฮ้ย สบายดีเท่าหล่ะ
สบายดีป่าลุง
อันนี้ลูกฐานหมอบ้านนอกพี่น้อง เอา <laughs> อันนี้ชายานชาวอย่าง สบายหม่อน ลูกบ่าวขไม้บ่นั่งอยู่นี่ มันคือมันคือมันคือเงี่ยงมันคืออันน่ะข้างเดียวคือบักเอ็มแท้วะ
หัวบิด
<laughs> หัวบิด <laughs> เอ็มกับหัวบิดนี่นี่แหละ โอ้ ไปเลยชุ สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มามาพี่น้องมา ตามเอ็น อยู่บ้านเจ๊เกาเหลาเนาะมัน หมออัน ข้ามก็อยากเข้าอันก็น้ำอีกหมอคำก็
สบายดีป่ะลุงนะฮะ
อืม
สบายดีไหมลูกล่ะ
สวัสดีจ้ะล่ะ
นางในเกาะ
สบายดีได้ไหมครับ
ไป
มาเสริมบ่
เบิดรู้จักตอนหนึ่ง
ตาเนี่ยมันเต็ง
เริ่มต้นโอ๊ย เลยตาหน่อย
สิไปเอาใต้บ่อยู่ เอ่อ
คนคนเดียวบ่
ไปทางคนเดียว แยกทาง
มันพอแล้วอันตัว
อยากล่างแล้วเนาะ
แยกล่าง
แล้วตัวสิวสีร้อยมันพอแล้ว
ไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หนึ่ง
หามันดู
ลำไยบักลำไย
นี่ยัง
บักลำไย
มา
ว่าให้เป็นลัง
ห้วย
เป็นลังใส่ว่า
ก็ปิดล้างใจยังเสียนั่นเนาะ
ทำทำมือจ้า
โอ้
เบา
ว่าอัน
ทางไง
เร็วๆไปเบิ่งได้ว่าเอสโตน่ะอยู่ในกล้องบ่เลยนะ
ขามาเพื่อนี่
เออกินลำไยพี่น้องกินลำไย
ว้าวเป็นตะหยาดนะพี่น้อง
ขวดของใครบ้านนี่
จากได้บ่แม่นของ
มากินแล้ว
โอ้กินวันหนึ่งนี่แซ่บขนาดไข่บางพี่หนึ่งแก้วเอง
เฮาบ่
หวานนะ
อ่าคือบ่
มานอีกแล้ว
เก็บไว้อยู่
กินปุ๊บมานปั๊บโลด
คือเขา
ถ้าบอกแหลกก็มี
บ่ เก็บไว้อยู่พามันน่ะ
เออ
เวลาคือ
เอามาเก็บไปแหลก
เอาเองนะเหย
คือเขาจะลง
จะมาได้
ลงเข้าบ่ หวานเนี่ย เอาปากจับขนาดจับ
กันหมอบ่ค่อย
ขนาดมา
กินเอ็มร้อยดอกพี่น้อง
โอ้ยประมาณเลย
เมื่อละสามขวดห้าม
ยังยางไปทาง
ห้ามดื่มวันละสามขวดคันบ่มีเงินซื้อ
ใจแล้วแต่ละมือ
ว้าเธอ
มา
สบายดีพี่น้อง
กันหมอว่าหามดื่มเกินวันละสามขวดกันบ่มีเงินซื้อ
จากคนนั้นเต้นหายเขายอมเต้นแล้วคนตายกันดิ้นนะ
กันพี่น่ะได้มื้อละแก๊ส
ฟังกันเลยบ่
อ่ะ
กันพี่ได้มื้อละแก๊ส
ไปตัดคนที่ร้านก็ได้
คุยก่อนเขา
เออ ไปเข้ามาแล้วไปไล่คลิป
ร้อยนี่กับเอ้ยเด้อ เอ้ยนี่ก็ไอ้ถอนนิดนึง
บันแล้วเอาปลาแม่ไปลงไปบ่
เอาเต้
ตาปลาเสียมาแล้ว
เต้ ของเออ
ฟังว่าวนี่สิได้กินปลาเพียต้นละนี่
ไว้จังลงไว้จังลง
คือจะยอมจะเหนียใส่นอกกูกะอันนี้เนาะงานเลยพี่น้อง ไปถึงไม่นี่นะโชคดี
ไม่ใหญ่นะ
ยำ
มันใหญ่
ยำยำบ่ขาด โอ้ยอันนั้นกินก็กินเกินอันนั้นก็จนเอื้อ
เยอะเลย
กินจนเอื้อเนาะ
ไม่ถ่าย
ได้ยังไม่ทันหอนาที
สบายดีเด้อพี่น้อง ลาให้ไปละปลาเปีย
ได้บอกกันนะ ผมจะแบบ
อ่า
ไปละปลาเปีย
มืดเนาะ
อาหยัง อาเป็นอีว่ะ
ถ้าจ่อยได้เอามา
อ่าสิได้กินปลาเพีย
เนี่ยบริมาเลย ร้อนกับเลย
ทำเออ
มาพุย
เด็กแบบมองใหม่ไหมครับ
มาพุยสีดำ
ออกก็ได้มันเสียบไม่ใหญ่ใหญ่ๆเลย
ใหญ่ใหญ่
เสียไปแล้ว
มันแซ่บ
หลัง
เปลี่ยนเขา
ยูทูบเบอร์อยู่บ้านท่าก็มาบ่
เจอมันเบิด
อืมมาจอยให้มันไพ่บ่ได้เปลี่ยนได้ตัวนี้ ไปเปลี่ยนทำไม
ได้เปลี่ยนเอาค่ะ
ไพ่บ่ได้
ประตูเสียเสียอะไรก็ได้อะ
เริ่มเป็นยูทูบเบอร์
ไปแบบแบบป้องมาเลย
เออ
เพิ่นไปไปซื้อเสีย
มาแล้ว
ไปแต่เช้า
น้อยหนึ่ง
รถจักรไป
รู้จักไป
โอ้ยอีแหละ
ไปซื้อ เห็น
ได้
อ้าวพูด
มาเอามาเลยเอาปุยเลยมาแล้ว ปุยก่อนเสียปุย แล้วยังไม่ได้ออกแต่เงื่อนจับ ปุยปุยนั่นแหละ
อุ้ยทำไมหัวซื้อไส้มาใหายด้วยน้อยหนึ่ง
เอาเขาบอกอยู่วันเปิดวันคือว่า เขาบอกแก้วันในบทโทนะ
เสร็จเลยพี่น้อง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เบิ่งเบิ่งสิจับขึ้นมาเบิ่งหลายๆ ชึบนี่พี่น้อง จำหัวใจพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเมาไปแล้วมื้อนี้เนาะ รอแต่ย่างเนาะพี่น้อง โอ้ย เจ้าจะมาคอข่อย ตอนนี้หลังจากเราเสียบแล้วเราก็สิมานั่งย่างพี่น้อง มันสุดๆฟังเสียงมันเสียงจวาดจวาดพี่น้อง
เขามาใส่แงะหนึ่งเลย
ใส่อันเดียวบ่ แต่หลายอันแล้วพี่น้อง ใจมะพร้าวน่ะแซ่บกว่า
ใส่ถั่วเหลือง
มีเอามีคนออกความคิดเห็นนะกระเจ้าอีกแล้วพี่น้อง ใส่ให้มัน เต็มเต็มเลย มันสิได้อันนั้นเนาะ มันสิได้ เสร็จด้วยไวนะพี่น้อง
มาถามสิอีกว่ามันน้อย
ได้แล้วน่ะลูกบึ้ม สุกแล้วก็มีเนาะ ยังพันสุกก็มี
เออโอ้ฮะ
เดี๋ยวไปห่อ <laughs> ใจอันแนวขีบก็คือว่ามีอยู่เลยนะ
แนวคิดผ่าน
มันจะย่าง
ได้แล้ว
เดี๋ยวแล้ว
แยกใส่เกลืออยู่ในเกลือในนี่นะ
เอาอีกแล้ว
เออ
จามเอ็นซอยเพิ่นแล้วแล้วก็ปิ้งให้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดเมนูใหม่อีกแหละ
นี่สิมา
สิบ่ได้ย่างจนหน้าดำบ่บ่มื้อนี้
เพราะว่าอัน บ่แม่น <laughs> จำเอ็นเบิดเลยเด้ เอ้ยเพิ่นเมาเลยก็เหลือแต่ปิ้งหมูอันนี้พี่น้อง
มีปิ้งหมูเด้อพี่น้อง
อ่า
ป้าสมีแต่ตอนใหญ่ๆเป็นตาแซ่บจังนะ
หมูปิ้งบัดนี้พี่น้องหมู
ไผบ่มีอาหารการกิน มาเด้อพี่น้องแหวร้านเจ้เกาเหลา
เซิร์นได้เด้อพี่น้อง
มีปิ้ง มีปิ้งหมูบ่มีปิ้งไก่มื้อนี้ คือปิ้งไก่ก็ยังบ่
ฮะ
ปิ้งไก่ก็ยังบ่
บอกปิ้งไก่เบิดแล้ว
โอ้ ขายดีค่ะเลยพี่น้อง ปิ้งไก่หมดแล้ววันนี้ใครอยากกินไก่ไม่ได้กินนะคะ <laughs> แต่ใครอยากกินหมูนะมีมีพี่น้อง
เฮาสิบ่ใส่สีเด้ เฮาสิใส่เป็นซอสแทนพี่น้อง
โอ้มันใส่สดเนาะ
เฮาบ่ใส่สีอาหาร เฮาอัน
เอา
เอาผิดละ เออเฮาสิแบบว่า มันจังบ่นั่นเนาะ ใส่นี่มันสิเหลืองเด้ซาลตนา
บ่
อืม
โอ้สิจื้อไว้บัดพี่ปิ้งกินเองเนาะ
เอฟ ซี ก็ เอาไปเฮ็ดกินได้เด้อพี่น้องมันสิเหลืองงามมันสิบ่ เฮาสิบ่ต้องการเพิ่มสีอาหารก็ได้
ใส่สอดไปเนาะ
อืม ใส่ซอสพริกพี่น้องมันสิได้เหลืองๆงามๆเวลาเฮาไปย่างไฟ
สีมันสิได้เหลืองๆงามๆเนาะ สิย่างมื้อนี้บ่เนี่ย
แม่น
โอ้
สิย่างมื้อนี้แหละบ่มีค่ะบ่มีอัน
ไม่
ของขายให้ลูกค้าเด้พี่น้อง
จนว่าเขาหิวๆมานะห่วย
แม่น
บ่มีแนวให้เขากินเขา
เพิ่นว่าเพิ่นสิว่า
เขาสิขาแม่ค้าทิ้ง
เปิดร้านให้หยังเจ๊เกาเหลา
เปิดร้านบ่มีแนวขายนี่ติ
แม่น จ้าของยางพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าหิวยังช่วงนี้ดำนาก็แล้วแหละแต่ว่าเขาเจ้าลกหญ้าพี่น้อง เขาเจ้าก็สิหิวแล้วเมื่อยๆขึ้นมาแตะลกหญ้า
แม่มัน ช่วงนี้ก็สิพอได้ขายแหน่พี่น้อง
คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
เพราะว่า เฮ็ดอืมวนเฮ็ดเวียก ได้ขายตลาดนัดแหน่ มันอะไร
เก็บมาหุงค่ะ
ยำแล้วเลยมะฮุ่งตำมะฮุ่งก็มีเด้อจ้า
อาหาร ตำมะหุงก็มี มีปีกหมูตำมะหุงมาเนี่ย
แม่
เมื่อยๆแล้วเซ่เข้ามาร้านเจ๊เกาเหลาเด้อพี่น้อง
สลดหน้าอุดอุดหนุนประจำเลยพี่น้อง ยามหน้าบ่ไปใส่
<laughs> เที่ยวจนทางเป็นห้อง
บ่มีเงินกับเส้นเอาเนาะสลดหน้า
เส้นจะเขาเคลียร์ได้เนาะ อยากได้ก็ไปเกี่ยวเอา กันบ่ไปเกี่ยวละวิทย์บ่ว่าสั่น ไม่เงินก็เส้นเขาเคลียร์เห็นแล้วมันเมื่อยนะพี่น้อง เราต้องเส้นกินโลด เรื่องจ่ายว่ากันทีหลัง
สั่งสั่งแล้วบอกว่าเส้นเด้อบ่
เช็ดแล้วใส่ถุงแล้วเส้น
โอ้ย บ่แล้วสิมาให้เด้อบ่
เมื่อ เมื่อไวๆ สำหรับคลิปนี้ก็จะอำลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้เลยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง
อย่าลืมนะพี่น้องฝากติดตามส่องเจ๊กับเรานำด้วยพี่น้อง
อย่าลืมส่องสรจนานำเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าหนีไปเลย <laughs> กลับมาเลยกันนี่
ขอบคุณขอบคุณน้องหนาพี่น้อง ผ่านได้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง ตอนนี้เจกับเรากำลังหนีพี่น้อง
สี่สิบบาทพี่น้อง
ไม่ละสี่สิบบาท
เพราะว่าหมูมันแพง
อุ้ยใหม่บักใหญ่หนึ่งเด้อพี่น้อง
หมูแพงสลดจะน่าเอ้ย
หมูแพงก็จะ
เจ๊ก็เราก็เซ็กที่ได้ทำได้แหละ
ก็จะอยากได้เงินลายสิ โอ้
เออ
ก็จะลากมาแล้วพอ ตัวบักใหญ่ ไม่บักใหญ่สี่สิบบาทก็พอกินดอกเนาะพี่น้อง ช่วงนี้มัน
แม่น
อิหยังกระแพง ค่าแรงผันหน่อย
แม่น
ของแพงๆบ่ค่าแรง
ค่าแรงผันน้อยของบักแพงค่าแรงผันน้อย พอกินดอก สิบพังสิบพังก็ได้
สิบฟันค่ะ สิบฟันกีบค่ะ
ใครก็ไปเฮ็ดเวียกเมื่อยๆมาแล้วบ่มีหยังกินเดี๋ยวออกมาแล้วกินโลด
แม่น บ่อนลูกค้าเพิ่นก็ติดร้านเฮาแหน่เลยเด้ บ่มีหยังก็นึกถึงเฮาโลด
แม่น
จวดมาโลดนะ
เบิ้ลมอเตอร์ไซค์มา
แม่น
จ่ายจวดเอามากินจ่าย <laughs> บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องดังไฟอีกแล้วนี่ก็ดี <laughs> แกะปิ้งกินโลด
เป็นก็แบบเออ
ตาแจ่วก็มีบ่
<laughs> บางเทื่อเพิ่นก็ใจดีได้ไหมคะก็เฮ็ดแจ่วให้นำ บางเทื่อก็บ่ใจดีบ่มีหยัง
บ่แล้วแต่ลูกค้าขอ ถ้าลูกค้าขอก็เฮ็ดพี่น้อง
<laughs> ต้อง ต้องขอแม่นบ่จังเฮ็ดให้
ลูกค้าว่าขอแจ้ได้ไหมคะก็ทางเฮ็ดให้เพิ่น
อ๋อ แนวนั้นบ่เฮ้ยตัวบ่ได้เก็บไว้ที่ปองเบียร์เฮ้ย
แม่น
กินมื้อละก็สามคือสามสี่คือเจ้ากิน
เก็บเก็บอยู่เฮาบ่ได้อันนั้นเฮาได้ว่า
อันเด้เขาเจ้าคือได้นะ คือบ่ขายให้เขาเจ้าสิขายก็ให้ซุให้จีกับเราขายของเก่าแล้วพี่น้อง เก็บกระป๋องขายก่อนพี่น้อง
นะคะ ขายทุกอย่างพี่น้อง
ขายขวดขายกระติกขายน้ำหอนก่อน
เอาเฮาก็ให้มันเป็นประโยชน์
เอ้ยเราสิไปแล้วบ่
เอาเอาค่ะ